คุณผู้ชมไปดูเรื่องการกระตุ้นการท่องเที่ยวระดับชุมชนกันบ้างค่ะ ที่บ่อ สิบสอง จังหวัดพะเยา ต้อนรับคาราวานรถบ้านนักท่องเที่ยวชาวเยอรมัน เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวระดับชุมชน ที่บ่อ สิบสอง ตำบลบ้านตั้ม อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา นายถวิล จันทิยศ ผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้พะเยา กรมป่าไม้ ต้อนรับคาราวานนักท่องเที่ยวแบบรถบ้านชาวเยอรมัน จำนวน สิบห้า คัน พร้อมสมาชิกรวม สามสิบ คน ที่เดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทยด้วยรถบ้าน โดยเช่ารถจากจังหวัดนนทบุรี ท่องเที่ยวแบบเป็นกรุ๊ปตามเส้นทาง เริ่มจากนนทบุรี พัทยา เขาใหญ่ และเดินทางมาท่องเที่ยวยังพื้นที่บ่อ สิบสอง จังหวัดพะเยา
การจัดกิจกรรมต้อนรับครั้งนี้ค่ะจะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชน สร้างความประทับใจให้แก่นักท่องเที่ยวต่างชาติ พร้อมผลักดันให้บ่อสิบสองค่ะเป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่สำคัญของจังหวัดพะเยาสู่ระดับโลกต่อไป โดยสำหรับกิจกรรมต้อนรับนักท่องเที่ยวค่ะก็ประกอบด้วยการจัดแสดงและส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชุมชน กิจกรรมเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น การสาธิตการทำภาชนะจากใบไม้ การสาธิตการใช้ประโยชน์จากปุ๋ยหมักใบไม้ การละเล่นและกีฬา การนวดแผนไทยเพื่อการผ่อนคลายค่ะ
ทั้งนี้บ่อ สิบสอง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดพะเยา ซึ่งปัจจุบันปรับปรุงเส้นทางการเดินทางให้สะดวกมากยิ่งขึ้น และมีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญหลายแห่ง เช่น จุดชมวิวผาหัวเรือ ที่สามารถชมทะเลหมอกสวยงามในยามเช้า รวมทั้งผาหินแต้ม หินมหัศจรรย์ และจุดแลนด์มาร์คบัลลังก์ขุนเจือง ที่เป็นจุดเช็คอินยอดนิยมของนักท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ
ดีใจค่ะที่ชาวต่างชาติเนี่ยเลือกที่จะเช่ารถบ้านมาแล้วก็ขับไปตามรูทเส้นทางต่างๆ
ค่ะ
เพื่อที่จะได้เห็นทั้งวิวทิวทัศน์วัฒนธรรมแล้วก็วิถีชุมชนของแต่ละจังหวัดตั้ง